สภาพคลัตช์นะครับ หวีกดคลัตช์ ลูกปืนแตก ทำให้หวีกดคลัตช์ หักไปประมาณ 5 ซี่ ตัวลูกปืน ที่เป็นลูกปืน นี่ลูกปืนของหน้าพาวีนก็หมุนไม่ได้นะครับเสียลูก ตัวหวีกดคลัตช์หักไป 1 2 3 4 5 เพราะว่ารถคันนี้นะครับ มันติด อยู่ในน้ำ จมน้ำอยู่ประมาณเอว แล้วแผ่นคลัตช์ ก็ติดเพราะจมน้ำอยู่ ตัวลูกปืน แตกกระจายเลยครับพังเลย สภาพ พังเยอะมาก ลองเทียบหาอะไรตัวหวีกดคลัตช์ตัวนี้เป็นรถซูซูกินะครับ รถซูซูกิ รุ่นนี้อะไรนะ ซู แครี่ปี 2021 นะครับ คนขับไปติดน้ำ ลึกประมาณเอว กว่าจะกู้ออกมาได้นี่ก็ทุลักทุเลน่าดู มีเจองูอะไรนะ บอกงูอะไรอยู่ในน้ำนะ งูเหลือมเหรอ งูเหลือมใหญ่อยู่ในน้ำด้วยตอนไปกู้ ตอนน้ำอยู่ระดับเอว สภาพก็เละอย่างที่เห็น ตัวแผ่นคลัตช์ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ หวีกดคลัตช์ ก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ หารุ่นเทียบไม่ได้ต้องหาอะไรจากศูนย์ต้องรออยู่ประมาณ 1 อาทิตย์ใช่ไหมอะไร ครับผม ลูกปืนก็ แตกพังต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่ ทั้งลูกปืนตัวฟาวินด้วย ครับประมาณนี้ครับ